สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูฝนก็อยู่ที่สาขา 1880 นะคะ บ้านปากโสม ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ต้องบอกว่านี่ร้านลูกค้าอยู่ติดกับฝั่งริมโขงเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝนจะพาไปชมนะคะ บรรยากาศภายในร้านแล้วก็พูดคุยกับแม่ค้ากันค่ะนะคะ
อ่ะซ้ายซ้าย ซ้าย อุ๊ย
โอเค แม่ค้ากำลังขายของอยู่นะคะ
แม่นบ่ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ วันนี้ก็คือ ของพี่เปิดมาได้กี่เดือนแล้วคะ ถึงปีหรือยังคะ
เปิดเดือนกุมภาปีที่แล้วค่ะ
โอ้ จะปีหนึ่งพอดีนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ก็อยู่ที่สาขา 1880 ฝนถามนิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือพี่ชงเองตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ดูวิธีการมัดนะคะ 1 ปี ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะพี่ที่ปากโสม
เรื่อยๆอยู่ค่ะ ดีอยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นคนในหมู่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีบริการส่งด้วยไหมคะที่นี่
มีค่ะ มีค่ะแถวบ้านนี่ส่งเองค่ะ
มี อ๋อ ถ้าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงก็คือเรามีบริการส่งด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ถุงอะคะ
20ถุงได้อยู่ค่ะ
20 ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ รวมแก้วด้วยประมาณนี้
อ๋อ ประมาณนั้นเลย ก็ถือว่าอยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีร้านน้ำแล้วก็ยังมีขายเครป
ขายเคฟด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่าพี่เขาเปิดในพื้นที่หน้าบ้านตัวเองเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องมีค่าเช่าไม่ต้องอะไรเนาะ
ไม่มีค่าเช่าค่ะ
ชงเองด้วยนะคะ
แล้วก็เด็กนักเรียนตอนเย็นผ่าน
อ๋อ มีเด็กๆนักเรียนตอนเย็นด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า พื้นที่นะคะก็คือขายในหมู่บ้านจริงๆนะคะ <laughs> พอเข้ามาก็ลึกเหมือนกันเนาะนะคะ
ค่ะในซอย
ยังไงเดี๋ยวให้พี่ช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ ถ้าลูกค้าเขาชมคลิปของเราแล้วอยากจะแวะมาอุดหนุนเชิญค่ะ
ที่ตั้ง
ใช่ค่ะ
ตั้งอยู่ที่บ้านปากโสม ซอย2 อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ถนนริมโขงค่ะ
ถนนริมโขงเลยนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวนะคะ อำเภอสังคมนะคะ ก็คืออย่าลืมนะคะ แวะมาอุดหนุนแล้วก็มาดื่มชากาแฟกันได้ที่ร้านวัดคาเฟ่สาขา 1880 ค่ะ ของพี่นี่เปิดร้านทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อ8 โมงเช้าค่ะ8 โมงเช้าเพราะว่าเราขายหวย
ถึง อ๋อ 8 โมงเช้าปิดประมาณจักโมงคะ
6 โมงเย็นค่ะ
6 โมง
ไม่มาตอนนั้น ช่วงเดือนกุมภาจะลงหาดทราย
อ๋อ
ใช่เขาจะลงหาดกัน ปีที่แล้วได้ทุนเพราะว่าลงหาดทราย
มี เหรอคะ
ของค่ะ
อยู่โซนไหนอะคะพี่
นี่ค่ะถ้าลงไปนี่เนาะ
ที่มันเป็นทรายขาวๆที่ฝนผ่านมาน่ะเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะมัน ติดฝั่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนู้นปากโสมรีสอร์ทมันจะมีทางลง
อ๋อ ก็คือไปตั้งใน
ใช่หาดทรายเลย
หาดทราย จะเป็นช่วงระยะเวลาช่วงเดือนไหนคะ
อ่าลงจริงๆเต็มที่จะมีนาเมษาสงกรานต์
มีนาเมษาเผื่อจะมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลงถ้าเกิดว่าไปขายในหาดทรายคือเขามีงานเทศกาลแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคนมาเที่ยว
ขายดีเลยใช่ไหมคะพี่
ดีค่ะ
อืม
ดียิ่งกว่าแจกโรงทาน
ดียิ่งกว่าแจกโรงทานอันนั้นคือ
<laughs> ใช่
ขายอะนะคะ
ใช่ขายค่ะ
โอ้โฮ โอ
จ้างคนล้งช่วยด้วย
ต้องจ้างคนช่วยเลยอ้าวส่วนใหญ่แล้วเวลามีจัดงานเนี่ยลูกค้าเขาซื้อเป็นแบบถุงหรือแบบแก้วอะคะส่วนใหญ่
จ้างเด็ก ส่วนมากจะเป็นเมนูเด็กๆเยอะที่ใส่วิปครีมแก้วยีราฟ
อืม เมนูแก้วยีราฟใช่ไหมคะ
แก้วยีราฟเยอะค่ะ
นั่นก็คือขายดีเลย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวคือจัดงานใหญ่เลยใช่ไหมคะเขาเรียกงานอะไรอะคะพี่
ใช่ ก็สงกรานต์นี่แหละค่ะ งานสงกรานต์แต่ว่ามันร้อนอากาศมันร้อนคนเขาจะมาเที่ยวกัน
อ๋อเป็นงานสงกรานต์ อ๋อแล้วก็เขาก็ลงไปเที่ยวที่หาดทรายเล่นน้ำด้วยโอ้
เที่ยวน้ำเล่นน้ำ ค่ะ
สงสัยต้อง
แต่ช่วงนี้อากาศเย็น
มาอีกรอบหนึ่ง
<laughs> อยาก อยากมา
หนาวหนาวหน่อยนะคะช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าอยู่สุพรรณนี่ร้อนมากเลยค่ะร้อน อ๋อถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยพี่ก็ลงไปขายที่หาดทราย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าขายดีผลตอบรับดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ดีเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยว เผื่อได้มีโอกาสได้แวะมาอีก <laughs> คือถ้ามาสอนใกล้ๆก็จะมีแวะมาหาเหมือนกันค่ะเห็นเปิดมาแต่ก็ได้ไม่มีโอกาสได้วิ่งมาเส้นนี้เท่าไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าไกลเติบอยู่ค่ะ <laughs>